นะคะวันนี้ตอนตอนนี้พี่อ้อยจะมาทอดไส้เค็มนะคะ หรือไส้ถั่วเนาะ ทอดหมดเลยนะคะ ทอดครั้งเดียวเลย ขอแบ่งเป็นสองคลิปนะคะ เพราะว่าเขาคนละไส้กันเนาะ แต่ตัวแป้งนะคะก็จะเหมือนกันนะคะ จะใช้แป้งที่เหมือนกัน พี่อ้อยหยุดกล้องไปเนาะเมื่อกี้ เพราะว่า เขาใช้เวลานานนะคะ พี่อ้อยไม่อยากทำคลิปยาวนะคะ ตัวนี้จะให้เหลืองกว่ากว่าโน้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ห่อปั้นสิบนะคะ แป้งจะไม่เปลืองเลยนะคะ คือ คือจะใช้แป้งบางมากๆเลยนะคะ คือทำแป้งขึ้นมาก้อนหนึ่ง ประมาณ อ่า ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ปั้นสิบ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่อ้อยตักขึ้นก่อนเนาะ โทษนะคะ
นี่อะไร อ๋อของซีเหรอ
อืม
ใช้ยังเนี่ย
ไม่รู้มันตั้งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออยู่รู้ได้ไงวะ
อืม เสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ปั้นสิบไส้เค็มนะคะหรือว่าอ่าจริงๆตัวเนี้ยนะคะอ่าเขาจะเป็นไส้ สาคูนะคะสาคูไส้หมูเนาะ พี่อ้อยจะใช้มาห่อเป็นปั้นสิบนะคะ ก็ประมาณนี้เลย อร่อยนะคะทาน กรุบกรอบทานเพลินนะคะตัวนี้ พี่อ้อยทำสูตรนี้นะคะจะกรอบนานนะคะ เวลาเย็นแล้วนะคะก็เก็บใส่ขวดโหลนะคะแล้วปิดฝาให้สนิทนะคะพอทานพอเราหยิบออกมาทานเนี่ยคือแบ่งออกมานะคะแบ่งออกมาทานแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะจะทานได้นานมากเลยนะคะ แล้วก็เราใช้น้ำมันใหม่ก็ไม่เหม็นหืนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะก็เข้าไปเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ